เอาละครับผมเข้าสู่ชั่วโมงที่สองของรายการเรานะอย่างที่สัญญาไว้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะครับผมว่าวันนี้จะขอพูดถึงกระแส fever ของเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรที่อยากจะบอกว่าตอนนี้นะเซเลบดังหรือศิลปินบ้านเรานะฮะที่โด่งดังทุกคนนะเอาเพลงนี้ไป
โอ้โห ค่ะ
cover เต็มไปหมดเลย
ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพใน Instragram นะคะเผลอเป็นไม่ได้นะ ต้องแบบว่าอัพรูปแบบว่ายิ่งช่วงนี้ไงวิดีโออัพได้แล้วเป็นวิดีโอเนอะ
ถูกต้องครับผมอ่ะเรามีคลิปด้วยนะฮะอย่างแบบว่าเซเลบเราที่แบบว่าไปไม่ว่าจะเป็นนะพี่อ๊อฟปองศักดิ์นะครับผมแล้วก็โอ้โหหลายคนเยอะมาก
นี่ใช่แล้วค่ะ นี่ ถูกต้องเลยนะคะ นอกจากจะมีแบบว่าคนดังนะนี่มีภาพมาแล้วด้วย
เสียงมาก่อนนะอันนี้
พี่อ๊อฟศุภณัฐนั่นเองพี่อ๊อฟศุภณัฐร้องเพลงพี่หญิงลีด้วยนะคะ
พี่อ๊อฟศุภณัฐของเรานะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราดูว่ามีใครบ้างนะดูดูดูลีลาของพี่อ๊อฟศุภณัฐเราเนี่ย
ดู นี่อันนี้พี่ตั๊กแตนนะคะ
นะพี่ตั๊กแตนของเรานะครับ
นี่จะเป็นพี่ตั๊กแตนนะคะ นี่
นี่ฮะ อันนี้นะพี่อ๊อฟปองศักดิ์ของเรานะครับ
อันนี้จะเป็น พี่อ๊อฟปองศักดิ์ด้วยนะคะ โอ้โห เรียกว่าตอนนี้นะคะฮอตทั่วบ้านทั่วเมือง
นี่ม้วนไม่แพ้กันนะ
นี่น้องเปาวลีนะคะ
น้องสาวของเรานะครับ
แดนเซอร์นี่ก็สู้ตายมากเลยนะคะ เหมือนในเอ็ม
เอ้ย
วี เลยอ้าสองสาวนี่พี่นิวจิ๋วนะคะ
นี่สาวๆนิวจิ๋วนะ
สุดยอดมากๆ
โอ้โห
อันนี้แบบว่ากระแสร้อนแรงจริงๆนะคะ อยากจะบอกว่านอกจากจะมีคนดังเหล่านี้นะคะนำเพลงไป
ถูกต้องครับ
cover แล้วนะคะ เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยนะคะ ก็จะได้ยินเพลงนี้นะตลอดเวลาเลยนะคะ เชื่อไหมขนาดนี่เลยล่าสุดนะคะ การแข่งขัน
วอลเลย์บอลนะครับผม
วอลเลย์บอล ระดับชาติเลยนะคะ ที่ประเทศไทยเราเพิ่งจัดไปนะคะ ช่วงการพักครึ่งนะคะ ก็จะมีการ
ก็มีการเปิดเพลงนี้ด้วย
เปิดเพลงนี้โอ้โห และไฮไลท์ของเรานะคะที่ตอนนี้เป็นที่เรียกว่ากระแสฮือฮามากๆเลยมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ภาพมาเลย
นี่นะครับผมให้ดูกัน
โอ้โห เรียกว่าเป็นกระแสที่ร้อนแรงที่สุดนะคะ
สองหนุ่ม สองหนุ่มหรือสองสาวคะครับผมว่า
นี่
เดี๋ยวผมจะถามเขานะว่าจะเป็นไหนดีเป็นอะไรดี
ใครไม่มองไม่ได้นะคะเพราะว่าสีกางเกงเนี่ยนะคะ เห็นตั้งแต่สี่แยกไฟแดงก่อนเข้ามาเลยนะ
ครับผมนะครับ
สุดยอดเลยเรียกว่าคลิปนี้กำลังดังมากๆเลย
จะบอกว่าคลิปนี้นะเผยแพร่มาวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะยอดวิวตอนนี้เกินแสนไปแล้วทันที
ค่ะ โอ้โห ไม่แพ้แบบว่า เอ็ม วี เจ้าของต้นฉบับเลย
ถูกต้องครับ